ตากล้องตากล้อง
ว้ายแม่จ๋าตากล้องล้ม
ไปแล้วผู้เบิกบาน
ไกด์รอก่อนนะไกด์
ใช่ค่ะ
โอ้เออ ถ่ายไปเรื่อย
เหลือง
โอ้เย็นดี
เห็นปลาตัวเลอะเลย
จะลงมาต่างก็อากาศต่างเมฆแล้วส่วนใหญ่จะค่อยเห็นกันมากกว่า ไม่คงจะเห็นเลยค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็น เพราะไม่ได้
ๆโอ้เอาเอา
แม่หันมาดิ หันมา เดี๋ยวถ่ายรูปเราถ่ายรูป ไป ถ่ายรูป อ่าโอเคเห็นไหม
อืม
ไปไหน
อุ้ยสวยอ่ะ
เนี่ยเจน
รู้เรื่องเลยสวยมาก
หันไปเดินไป
พักก่อนพักก่อนยกก่อน
เอาตามดวก